โอ้ เห็ดปวก
เห็ดปวกตัวนี้พี่น้อง
เห็ดปวก เห็ดปวก
นั่นน่ะ
เอา กิน กิน กิน
โอ้ คุณ โอ้ย พี่น้อง เบิ่ง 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 เบิ่ง
ได้ ได้ ได้
โอ้ เต็มโคนเลย เต็มโคนไม้เลยพี่น้อง เต็มโคนไม้เลยพุ่นน่ะ
อันนี้ขาดก่อน
พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เต็มหนึ่ง โอ้ เอา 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 สวัสดีครับ สบายใจไทบ้าน Channel ครับผม มื้อนี้สิพาพ่อพี่น้องมาหาเห็ดเนาะ มาเลาะเบิ่งเห็ดเขาไข่พี่น้อง เห็ดเขาไข่ เห็ดปวกนะครับ มันเคยขึ้นอยู่เลาะนี่แหละนะครับ เดี๋ยวเฮามาติดตามรับชมกันเลยนะครับ มื้อนี้สิหมานบ่ มาลุ้นกันพี่น้อง มาลุ้นกัน เห็ดปวกพี่น้อง เห็ดปวก ขึ้นเป็นจุ่มเป็นจุ่มเลยครับผม วันนี้มาเก็บเห็ดปวกกันเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งดูจะหมานบ่นะครับผม มาลุ้นนำกันครับผม เห็ดไข่พี่น้อง
มา เอามา ใส่ตะกร้า
เบิ่ง เบิ่ง
ได้ ได้ ได้
โอ้ เต็มโคนเลย เต็มโคนไม้เลยพี่น้อง เต็มโคนไม้เลยพุ่นน่ะ
อันนี้ขาดก่อน
พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เต็มหนึ่ง โอ้ เอา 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 เอา
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เออ ขาดก่อน
เอามีด มีด คีบ คีบ ตะกร้าไปใกล้ พุ่นน่ะ
โอ้ย มดมาเฮ้ย
มดนี่บ่มากัดดอก
ได้ล่ะ ได้ล่ะ
นั่นละ นั่นละ
นี่
อุ้ย อุ้ย เต็มเลยพี่น้อง เต็มเลยพี่น้อง
โอ้ย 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 โอ้ย
บ่ได้ บ่ได้ จิ้มเอา จิ้มเอา
หมดเลย
จิ้มเอา ต้องจิ้มเอา เขาเป็นทรายพี่น้อง เขาเป็นทราย ดินเป็นทราย เขาจะเลิกแน่พี่น้อง
แล้วมันหมดอ่ะบ่ตอบเลยหมดเลย
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บก่อนนะพี่น้องเด้อ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง พื้นที่มันเป็นทรายพี่น้อง พื้นที่มันเป็นทราย มันลงเลิก ลงเลิกมากๆเลยครับ
เอาขึ้นมา
เห็น กด เห็นบ่ ค่อยๆ เห็นใต้ เอาใต้ก่อนนะ เอาอันอยู่กับทรายนะ กันนี่ ไหน นั่นละ โอ้ย กำลังโผล่
อันนี้กำลังโผล่
ค่อยๆ โอ๊ย โอ้ย ดึงแฮงโพด มันเป็นทรายพี่น้อง มันเลิก
ดินมัน ทรายมันแข็ง
บ่แม่นทรายมันแข็ง ทรายมันนิ่ม มันลงได้เลิก
บ่แม่นแล้ว เฮาว่าเวลาเฮาดึงนี่ล่ะมันแข็ง เอา เห็นปะ น่ะ
โอ้ย ขาด ขาด ขาด
ช่างมัน ช่างมัน เอาไว้เฮ็ดพันธุ์มันอีก บ่ มันบ่ได้
อ๋อ
เอา เดี๋ยวดึง เดี๋ยวดึง อ่ะ
โอ้ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน โทษ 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 ถือดิ เดี๋ยวเราลองเฮ็ดดูดิ มันอาจจะมีฮากไม้นะ ฟังดี
เห็ดอันนี้บ่ต้องย้านพี่น้อง เขาเหนียว เขาเหนียว
มันเหนียว เอ้ย
บ่ต้องย้านว่าเขาสิกรอบเสียสีอันนี้ เหนียวคัก พ่อใหญ่สบายใจ สอบแล้วบัดตาที่เจ้า เจ้าสิเฮ็ดจั่งใดกิน ห้วย ดอกมันก็เลยบ่เอา
แม่
ปานนั้นสิเอาแต่ขา
โอ้ย พี่น้อง หมานคัก หมานคัก
หมานคักเต็มเลย
พู้นนะ ยังบ่ทันเบิด ยังบ่ทันเบิด ยังบ่ทันเบิดครับ ไปลุยกันต่อ ลุยกันต่อ หมาน หมานคักพี่น้องมื้อนี้ อ๋อ เห็ดไข่ เห็ดไข่ เห็ดไข่
เห็ดไข่ นี่ก็เห็ดไข่
เนี่ย เป็นเห็ดไข่อีกพี่น้อง
เห็ดไข่ ปวกนี่ ปวกตาบ
ปวกตาบตัวนี้
เฮ้ย
พี่น้อง ปวกตาบก็มี
ปวกตาบ
ดึง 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 ดึง
ปวกตาบนี่ของแซ่บ
ค่อยๆ เด้อ ค่อยๆ
โอ้ย มันเหี่ยว
โอ้ย ได้อยู่
มันเหี่ยวเฮ้ย
เหี่ยวโคนก็กินได้อยู่
อันนี้เห็ดอะไรวะ เท่าไหร่พ่อ
พี่น้อง ฮอดบ้านแล้วพี่น้อง เอาได้สองตะกร้าเนาะ สองตะกร้า
ไหนดู โอ้โห ใหญ่มากค่ะ เต็มตะกร้าเลย เยอะมากทีเดียว
นี่เห็ดไข่ เห็ดไข่พี่น้อง เห็ดไข่ เห็ดน้ำหมาก โอ้ มื้อนี้หมานคักพี่น้อง สองตะกร้าเลยครับ
เห็ดน้ำหมาก
สองตะกร้าเลย
หนูชอบกิน หนูชอบกินเห็ดปวก
อันนี้ปวกตาบพี่น้อง ปวกตาบ ปวกตาบ ใหญ่ครับ ใหญ่ครับ เบิ่งฮากดู ให้ฮากเพิ่นเบิ่งดู ฮากมัน มันอยู่ดินทรายพี่น้อง มันจะเลิก เลิก คืบกว่าพี่น้อง คืบกว่า พุ้นน่ะ มัน
โอ้ ดอกนี้สวยแล้วพ่อ
สวยมากเลย
ดอกนี้สวยสวย สวย
ตั้งมันดู ยาวปานใดฮากมัน พุ้นน่ะ เกือบศอกเลยพี่น้อง ฮากมันคืบกว่า คืบกว่า พุ้นน่ะ โอเคครับ สำหรับภารกิจมื้อนี้ เก็บเห็ดปวกนะครับ เห็ดไข่นะครับ เช้านี้หมานครับพี่น้อง สรุปแล้วหมานครับ หมานหลายเลยครับ หลังจากนี้แล้วเฮาก็สิแกงสักหน่อยนะครับ สิแกงหลายคัก หลายคัก สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนพี่น้อง ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยเด้อ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ